ครับก็ต้องขอกล่าวทักทาย ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ EP นี้เราก็จะมาพูดคุยถึงแนวโน้มเรื่องราคากันอีกรอบนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ ถึงตรุษจีน ในสัปดาห์หน้านะครับแต่ก็ยินดีนะครับสำหรับ ใครที่เลี้ยงหมู จันนี้ก็ราคาปรับขึ้นนะครับ2 บาทนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่78 บาทนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานก็ปรับขึ้นมา2 บาทเป็น78 บาทเต็ม ต่ำสุด ก็78 บาท สูงสุดก็81 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับภูมิภาคแต่ละภูมิภาคไป ส่วนแนวโน้มก็มีทิศทางที่ดีนะครับ แต่ก็ว่ากันไปแล้วก็ มันก็ประกอบกันไปได้หลายๆอย่างนะครับในการที่จะราคาขึ้นหรือลงนะครับ ขึ้นอยู่กับอำนาจในการซื้อขึ้นอยู่กับสต็อกของหมูด้วย ก็อย่า คิดมากมายอะไรสำหรับรายย่อยๆของเราที่เลี้ยงหมูนะครับ จะประกาศขึ้นประกาศลงมันก็ขึ้นอยู่กับอำนาจในการต่อรองของเราเอง นั่นคือหลักใหญ่ใจความนะครับ ถ้าจะให้ผมมองนะฮะ ในฐานะคนที่เลี้ยงหมู ปีนี้ก็คงจะไม่ดุดัน สำหรับด้านราคานะครับ แต่ก็มีทิศทางแนวโน้มที่ดีนะครับที่จะยืนตัว ทรงตัวไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็คงจะถึงประมาณเมษายนนั่นแหละครับ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงระหว่างบาท2 บาท แต่ก็คงจะไม่ต่ำกว่า70แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ มิจฉาชีพก็เยอะนะฮะในการซื้อหมู โดยเฉพาะพ่อค้าคนกลางที่เราไม่รู้จักก็พยายาม ดูดีๆนะครับในการที่จะ ขายในการที่จะติดต่อนะครับ แต่ก็ยินดีอย่างนะครับช่วงนี้นะฮะตกมา ระยะหลังๆเนี่ย พ่อค้าก็จะมักมาหาหมูบ่อยนะครับ ไม่เหมือนช่วงก่อนๆนู้น ที่คนขายมักจะประกาศหาคนซื้อแต่ตอนนี้คนซื้อประกาศหาคนขายนะครับก็ แสดงว่า ภาวะ หมูในตลาดก็คงจะ ยังไม่มากพอนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่อย่างก็คือ การลดต้นทุนนะครับโดยเฉพาะรายย่อยถ้าลดต้นทุนไม่เป็นนะ เราก็จะอยู่ลำบากนะครับ เพราะว่าราคาอาหารก็ไม่ค่อยจะ ลดลงเท่าไหร่ มีแต่เพิ่มเพิ่มแล้วลดยากด้วยไม่เหมือนราคาหมูนะครับ เพิ่มขึ้นมา2 บาท จันทร์หน้าก็อาจจะลดก็ได้อันนี้สมมุตินะครับ จันนี้เพิ่ม2 บาทจันหน้าก็อาจจะลดก็ได้นะครับ แต่ราคาอาหารถ้าได้ขึ้นแล้วก็ น่าจะเป็นปี และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ผมจะคุยในวันนี้ก็พอดี มี FC บางท่านนะครับที่สอบถามเข้ามา อินบ็อกซ์เข้ามาใน ข้อความส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับการดูแลหมูนะฮะโดยเฉพาะหมูเล็กๆนะครับ ครับการเลี้ยงหมูนะฮะถ้าเราเลี้ยงแบบบ้านๆเราก็อยากจะดูแลเองนั่นแหละครับ คือความรู้มันต้องมีนิดๆหน่อยๆนะครับ พอประมาณ เลี้ยงแบบเก่าๆโบราณเราก็ ลดน้อยถอยลงแล้วทุกวันนี้จะไม่ทันการนะครับเพราะว่าโรคราต่างๆก็ รุมเร้าเยอะแยะนะครับ ก็เกี่ยวกับประเด็นการใช้เข็มฉีดยา นะครับถามมาว่าควรจะใช้เข็มขนาดไหนเบอร์อะไรนะครับในการ ให้ยาให้หยุกให้ยา สำหรับหมูเล็กนะครับ รู้สึกว่าท่านจะสอบถามมาบอกว่าหมู30 กิโลกรัมนี่จะใช้เข็มเบอร์ไหน ก็ ยังใช้เบอร์20ได้อยู่นะฮะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่า มันเป็นยาประเภทไหนนะครับก็ต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับอันนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกัน สำหรับที่คอกที่เล้าผมก็จะมีตั้งแต่เบอร์18 19 20 21นะครับ ที่ซื้อติดไว้นะ เพราะว่าเราจะไปรอหมอรอ นักวิชาการมันรอไม่ได้หรอกครับการเลี้ยงหมู กว่าจะไปเจอ กว่าจะไปหา ไปวานคนอื่นมาเนี่ยจ้างคนอื่นมาเนี่ย บางครั้งอาจจะไม่ทันการผมก็มีเคสตัวอย่างนะครับ เมื่อไวๆนี่เองนะ เป็นคนที่รู้จักกัน ก็เลี้ยงหมูนี่แหละครับ แต่ก็เลี้ยงมาหลายปีแต่เขาไม่ค่อยได้สนใจนะฮะ หมูเล็กๆที่หย่านม หมู10 กว่าตัว ไปไปมาเสียหมดเลย ก็เพราะว่าการดูแลการเอาใจใส่นะครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญนะในการเลี้ยงหมู ก็คือการดูแลเอาใจใส่แล้วก็ศึกษา หาประสบการณ์ ฟังหลายๆด้านนะครับ มันถาม มันดูถ้าเราดูอาการไม่ออกนะครับ เคสตัวอย่างที่ผมว่านี่ก็คือหมูขี้ไหล ซึ่งเป็นเรื่องจิ๊บๆมากเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะป้องกันได้หรือว่ารักษาได้แต่นี่ไม่ได้ใส่ใจ หรืออาจจะ ไม่รู้ก็ได้นะครับ ทยอยตายไปวันละ2ตัววันละตัว หมดคอกหมดชุดไป ฟรีๆนะ ก็คือมีหน้าที่แค่ว่าให้อาหารแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ จริงๆหมูเล็กๆเนี่ยเราต้องระวังนะหน้านี้ พื้นคอกเนี่ยจะต้องให้แห้งอยู่สม่ำเสมอนะ หลังหย่านมต้องดูแล พูดง่ายๆผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่า60 วันอันตรายนะครับ อายุลูกหมูถึง60 วัน ตั้งแต่แรกคลอดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายมากๆแต่ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ การให้หยุกให้ยาการ สุขภิบาลเนี่ยต้องดีเยี่ยม แม้ว่าท่านจะมีหมูที่สายพันธุ์ดี แต่ดูแลไม่ดี โอกาสที่จะ เสี่ยงต่อการสูญเสียนี่ก็มีมากนะครับ ผมก็มีวิธีแนะนำอยู่ นะว่าถ้าหมูเล็กๆเนี่ยความอบอุ่นจำเป็นมากผมย้ำอยู่เสมอนะครับความอบอุ่น ความสะอาดของพื้นคอกนะครับ หมูเล็กๆส่วนมากก็จะเป็น ด้วยเรื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ แต่มันก็ไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนโรคระบาดต่างๆนั้นช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเงียบๆอยู่ ก็ฝากกันไว้สำหรับท่านที่เข้ามารับฟังรับชม FC ทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะรบกวนเวลา ท่านแต่เพียงแค่นี้แหละครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณนะครับที่เข้ารับฟังรับชม ถ้าจะเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ